สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ลง VDO เอ้ย ไม่ใช่ เอา VDO ลง ยูทูบ นั่นเองนะครับ ขั้นตอนนี้ง่ายมาก ไม่มีอะไร เราก็แค่เข้า ยูทูบ แค่นี้ แล้วก็เลื่อนไปตรงนี้ นี่ครับ อะไรอะ อีเมลของเรานั่นเองอะ กดเนี่ย VDO ของฉัน นี่ก็คือ VDO ที่ผมอัปโหลดไปนะครับ นี่ก็ กดตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย ที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นเนี่ย เนี่ย มันจะขึ้นว่าการอัปโหลด ก็กดตรงไป ผมเลือกแกลเลอรี่ เพราะเซฟไว้ในแกลเลอรี่ แล้วก็เลือก VDO ที่เราอัดลงนะครับ ผมจะเอาเป็น VDO นี้ ก็กดไป แล้วมันก็จะมีให้ตั้งชื่อ ชื่อ VDO คำอธิบาย แล้วก็แท็ก นี่ก็ตั้งเป็นสาธารณะ ทุกคนสามารถดูได้ กด อัปโหลด แล้วมันก็จะขึ้นกัน แล้วมันก็จะขึ้น อัปโหลดให้เรา ก็แค่นี้เองครับ แต่มันจะนานหน่อยไหมเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ